วานเหอใจไดนรู้าจัาเอองเลยน้ำผงวะอร่อยวานทนน้ำฟอ,องะวะจะใจเหรนีคะจะใจเหรอือรออม,อมแล้วนังนี่อนีนังุหเอาือซาไบก่อนเเอาื้อาเปก่อนมีบาืมีบาหือมใจไหน